สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมเกมการศึกษาในหน่วยต้นไม้ที่รักสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะชวนเด็กๆ มานับจำนวนผลไม้ที่อยู่บนต้นไม้กันค่ะ เราไปเล่นเกมพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ เกมนับจำนวนผลไม้ กติกามีอยู่ว่าให้เด็กๆนับจำนวนผลไม้ที่อยู่บนต้นไม้นะคะ จากนั้นให้เขียนเลขตามจำนวนผลไม้ที่เด็กนับได้ แล้ววาดภาพผลไม้ตามจำนวนที่นับได้ด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นด้วยข้อที่หนึ่งเป็นภาพต้นแอปเปิล เด็กๆนับแล้วมีแอปเปิลทั้งหมดกี่ผลคะ เฉลยก็คือ มีแอปเปิลทั้งหมดหกผลค่ะ ต่อไปข้อที่สองเป็นต้นส้มค่ะ เด็กๆนับแล้วได้ส้มทั้งหมดกี่ผลคะ และเฉลยก็คือ มีส้มทั้งหมดแปดผลค่ะ เด็กๆนับกันถูกไหมคะ ต่อไปเป็นข้อที่สามแล้วนะคะ เป็นต้นมะม่วงค่ะ เด็กๆนับแล้วมีมะม่วงทั้งหมดกี่ผลคะ และเฉลยก็คือ มีมะม่วงทั้งหมดห้าผลค่ะ ผ่านไปแล้วสามข้อ เด็กๆนับกันถูกกี่ข้อละคะ เหลืออีกสองข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่สี่เป็นต้นมังคุดบ้างค่ะ เด็กๆนับแล้วได้มังคุดทั้งหมดกี่ผลคะ และเฉลยก็คือ มีมังคุดทั้งหมดเจ็ดผลค่ะ ผ่านมาแล้วสี่ข้อนะคะ และข้อสุดท้ายคือข้อที่ห้าค่ะ เป็นต้นเงาะค่ะ เด็กๆนับจำนวนเงาะแล้ว มีเงาะทั้งหมดกี่ผลคะ เฉลยก็คือ มีเงาะทั้งหมดสิบผลค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆนับจำนวนกันถูกหรือเปล่าคะ เด็กๆชมวิดีโอเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมไปเขียนตัวเลขลงในใบงานนะคะ แล้ววาดภาพผลไม้แต่ละข้อตามจำนวนที่เด็กๆนับได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้กับคุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันในไลน์ด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ